นิทานก่อนกล่าว เรื่อง กรมังกับคทาวิเศษ วันหนึ่ง ผ่านมาไม่นานหรอก มีชายคนหนึ่งชื่อกรมัง อายุ สี่สิบแปด ขวบ เขาอยู่บ้านเบื่อๆเลยอยากออกไปเดินเล่นในป่า เขาครุ่นคริส คริสพิจารณา แล้วเขาก็เพิ่งคริสได้ว่า เขาจะไปสู่ต่อกันชิ เอ้ย เพิ่งคริสได้ว่า เขานั้นสามารถใช้พลังในการเปิดประตูมิติวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ ซึ่งไอ้คนแต่งก็อยากจะมีพลังแบบนี้เช่นกันนะนะ กรมังได้ทำการเปิดประตูมิติไปยังป่าดงสุข เขาเดินไปเดินมาก็พับกบพบกับ super rare item นั่นก็คือ ฤาษีที่กำลังใส่หมวกนั่งสมาธิ กรมังเดินดุ่มๆเข้าไปถามฤาษีว่า
โฮโฮ Merry Christmas ผิดผิดผิด โฮโฮ ทำไมท่านถึงมานั่งสมาธิอยู่ในป่าแห่งนี้ล่ะ
ฤาษีก็ตอบกับกรมังไปว่า ไม่รู้ ไม่รู้ ไปถามคนแต่งสิ ฤาษีกวนตีนกรมัง และกรมังก็ยังถามต่อว่า
แล้วท่านใส่หมวกไหมอะ
ฤาษีหมดความอดทนกับกรมัง เพราะถามเยอะเกินไป ถามตั้งสองข้อ อ้าวจะท่านมากเกินไปแล้วนะ บังอาจมากที่มารบกวนข้าตอนที่ข้ากำลัง นั่งสมาธิดำน้ำปลูกป่าปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา จัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ฤาษีบ่นทำให้กรมังถึงกับอึ้ง
กิจกรรมเยอะนะ
กรมังยังอึ้งอยู่ กิจกรรมเยอะบ้านพ่อมึงเซ่ ฤาษีหยิบคทาที่อยู่ข้างๆปาใส่กรมัง กรมังวาบหนีมาอยู่ด้านหลังฤาษี เชี่ย นี่เจ้าทำได้อย่างไรกัน ฤาษีก็อึ้ง
ผมมีเวทมนต์
ผมมีความรู้
กรมังตอบเอาเน้นหา แต่ฤาษีเชื่อ นี่มันผู้มีความรู้ของแท้ ช่วยรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะ
แต่
ไม่ต้องพูด ข้าเป็นลูกศิษย์เจ้า และเจ้าก็เป็นอาจารย์ของข้าเรียบร้อยแล้ว กรมังสับสนกับคำพูดของฤาษี
อีหยังวะ
กรมังสับสนของแท้ ท่านอาจารย์ เห็นคาถาที่ข้าปาใส่ท่านก่อนหน้านี้ไหม ข้ายกให้ท่านเลย ฤาษีชี้นิ้วไปที่คาถา ให้กรมังเดินไปเก็บเอง
ให้ผมไหมอ่ะ มันทำอะไรได้
กรมังถาม มันเป็นคาถาพิเศษอะ ไม่ว่าท่านอาจารย์จะขอเชี่ยอะไร มันก็จะเสกสิ่งที่ท่านอาจารย์ต้องการออกมาให้ตรงหน้า แต่อย่าลืมนะ ว่าทุกครั้งที่อาจารย์จะขอ ท่านจะต้องโยนคาถาขึ้นฟ้าก่อนนะ แล้วจากนั้นจะขอเชี่ยอะไรก็ได้ ฤาษีบอกสรรพคุณของคาถา
เชี่ย ของโคตรดีนี่หว่า
กรมังอึ้งอีกแล้ว ผมให้คาถากับท่านอาจารย์ละ ท่านไปได้แล้ว ชิวชิว ลูกศิษย์ของงีบต่อละ ฤาษีนั่งสมาธิต่อไม่สิ มันบอกว่างีบนี่หว่า กรมังวาบออกจากป่าดงสุข
หิวแล้วไงทำไงดี นี่ เรามีคาถาสุดเจ๋งแจ๋วอยู่นี่หว่า ลองใช้ดูเลยแล้วกัน ว่าแต่ผมลืมอะไรไปวะ ช่างแม่งหิวแล้ว
กรมังขออาหารชาวกาวิต้าจากคาถา แต่ผลตอบรับที่ได้ก็เงียบกริบยิ่งกว่าป่าช้าซะอีก
เอ้าคาถาเจ๋งเปล่าวะ ไหนลองอีกรอบดิ
กรมังขออาหารจากคาถาหลายต่อหลายครั้ง โดยที่เขาลืมไปสนิทเลยว่ามันต้องโยนคาถาก่อน
แม่งเอ้ยคาถาของเก๋นี่หว่า ไอ้ลือสีหัว
กรมังตะโกนพร้อมกับโยนคาถาขึ้นฟ้าด้วยความหงุดหงิด ตัดมาทางฝั่งฤาษีที่กำลังงีบ จู่ๆบนหัวของฤาษีนั้นก็มี งอกขึ้นมา แม่งเอ้ย จบเถอะ